ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูอีกห้องหนึ่งนะครับ เป็นห้องแบบหนึ่งห้องนอนนะครับ สามสิบเก้า ตารางเมตรนะครับ ที่โครงการ Ideo mobi นะครับ สุขุมวิท Eastpoint นะครับ ก็โซนแรกที่เข้ามานะ เข้ามาเนี่ย ห้องนี้ สามสิบเก้า ตารางเมตร แต่ว่าเป็น สามสิบเก้า ที่ผมว่ามันมันได้หลายอย่างนะ เป็น layout ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เข้ามาโซนแรกเนี่ย สีจัดจ้านนิดนึง มีทั้งแม่สีแบบน้ำเงินม่วงๆนะ มีชมพู มีส้ม มีครีมนะ อันนี้มันก็จะเป็นธีมแบบใช้วิธี blocking นะทำให้สีมัน มีความสดใสนะครับ เพราะว่าโจทย์ของห้องนี้ก็แบบเหมือนเป็นแบบคนชอบท่องเที่ยวนิดนึง เป็นสายแฟชั่นหน่อยนะ ก็อยากทำให้ห้องมันดูสนุกนะครับ ผนังตัวนี้ค่อนข้างเด่นนะครับ ด้วย combination ของสีนะครับ ส่วนโต๊ะทานข้าวนะครับ โต๊ะทานข้าวผมก็จัดเป็นโต๊ะหินอ่อนให้นะครับ นี่ก็เป็นหินอ่อนอาราเบสคาโตนะครับ แล้วก็เก้าอี้นะครับ เก้าอี้นี่ผมก็สั่งไปหามานะ มีเป็นงานหวายนะครับ มันก็ดูแบบ beachy beachy หน่อย เหมือนแบบอยู่อยู่ทะเลนิดนึงนะครับ ก็จะมีความน่าสนใจของของของตัว texture ด้วยนะ ของตัว feeling ด้วยนะ ถัดมาที่ครัวนะครับ ครัวตรงนี้ก็หนึ่งห้องนอนเนี่ย ครัวไม่ได้ใหญ่มากนะ ครัวเป็นตัว I นะครับ ครัวก็ทำงานได้จริงนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันให้ครบนะครับ มี hob hood มีไมโครเวฟช่องเว้าให้นะครับ ในส่วนของโต๊ะทานข้าวเนี่ย ก็เป็นสไตล์ที่ผมทำก็คือจะทำชิดผนังนะครับ เวลาทำคอนโดเนี่ย อย่างที่บอกพื้นที่มันจำกัด ถ้าเราทำพื้นที่ทั้งหมดไม่ชิดอะไรเลยเนี่ย บางทีผนังมันมันไม่มีที่นะ มันมันเป็นทางเดินไปทั้งหมด ตรงนี้ก็ทำชิดผนัง พอชิดผนังปุ๊บเนี่ย ขาโต๊ะนะครับ เดี๋ยวขาโต๊ะเนี่ย เราก็จะทำเป็นตัว T ชิดเข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้ได้ประหยัดที่ด้วย แล้วก็เวลานั่งเนี่ย ขามันจะขามันจะไม่เกะกะคนนั่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของหินเนี่ย ผมก็เจียเป็นโค้ง curve ตรงนี้ให้ เพราะว่ารู้ว่าคนมาเดินเข้าเดินออกโซนนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็ทำให้มันเอ่อเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่มัน friendly กับคนอยู่อาศัยนะครับ แล้วโซนนี้มันเป็นโซนที่แสงจากหน้าต่างอาจจะไม่ได้เข้ามากนะนะครับ ดังนั้นก็จะติดโคมไฟนะ อย่างโคมไฟก็พยายามเลือกโคมไฟที่มันมีจำนวนหลอดไฟเยอะนะ อย่างนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกดวงนะครับ หกดวงเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนมีดาวไลท์หกดวงมาช่วยทำให้แสงตรงนี้มันดูสว่างขึ้นนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจของห้องนี้นะครับ มุมตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยผนังห้องนี้มันเข้ามุมโค้งเข้าไปนะครับ มันมีการบิดเข้าไป ผมก็ทำเป็นโต๊ะทำงานนะครับ ในส่วนของโต๊ะทำงานเนี่ยห้องนี้อย่างที่บอกมันสีสัน โต๊ะทำงานก็อยากให้มันมีสีสันหน่อยนะฮะ สังเกต หินที่เลือกใช้เนี่ยเป็นหิน Green Onyx นะครับ มันก็จะมีความแบบเขียวๆ มีความเป็นหยกนิดนึงนะครับ ดังนั้นพวก prop พวกอะไรเนี่ยเราก็วางแบบ prop มีสีเขียวหน่อย มันก็จะทำให้ดูแบบเออผนังผนังมันก็ไล่มาเป็นบล็อกเป็นสีแบบจัดจ้านละ โต๊ะทำงานก็ยังเป็นสีเขียวด้วย แต่ก็เป็นสีเขียวแบบอ่อนๆนะฮะดูผู้ดีผู้ดีหน่อย นะครับ ก็เป็นเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ชอบ แล้วก็ด้วยความที่ผนังมันหักเข้าไปเป็นมุมเข้าไปเป็นเอ่อเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ดังนั้นเวลาเราวางเนี่ยผมก็ตั้งใจจะวางกระจกไว้ตรงนี้ เพราะมันก็ทำให้มาดูเนี่ยมันมีมิติอย่างเนี่ยอย่างผมมองเข้าไปเนี่ยเออมุมหนึ่งผมเห็นอันนึงอีกมุมหนึ่งผมเห็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็ดูสนุกขึ้น นะครับ ก็ทำให้ห้องมันดูน่าสนใจ ในส่วนของโต๊ะทำงานนะครับ ตามสไตล์เรามีลิ้นชักให้นะครับ ลิ้นชักก็จะสามารถเปิดเข้ามาเก็บของได้นะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ เปิดปิดได้ มีปลั๊กไว้ให้นะครับทำคอมทำอะไรเรียบร้อยนะครับ โจทย์ก็คือตรงนี้เป็นบล็อกเกอร์สาย ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะ มันก็แบบมีที่เก็บของมีทำงานได้ ตรงนี้ก็กึ่งๆเป็น workstation นิดหนึ่งอย่างตรงนี้ก็จะเห็นว่ามุมมุมผนังมันโค้งนะ เราก็ทำตู้โค้งเข้าไป แต่ว่าเวลาปิดตู้ปุ๊บเนี่ยมันดูสมบูรณ์ดูตรง นะครับ มันก็เป็นการใช้เฟอร์นิเจอร์มามาสร้าง มาสร้างความ เหมือนมาหลอกผู้อยู่อาศัยว่ามันดูแล้วมันห้องมันครบสมบูรณ์ดีนะครับทั้งนั้นจริงๆห้องมันอาจจะเฉียงจะอะไร แต่ว่าเราใช้ built-in ในการช่วยนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาเป็นโซนนั่งเล่นนะจริงๆมันก็อยู่ติดๆกันนะครับ อย่างโซฟาเนี่ยมาดูdetail ของโซฟาก่อนเป็นเป็นโมเดลโซฟาที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่าผมพยายามเลือกให้มันมีmix ของของ texture นะครับ อย่างอย่างโซฟาตัวเนี้ยที่เลือกก็คือเลือกไซส์ให้มันไม่ใหญ่นะ เพราะว่าถ้ามันโซฟามันใหญ่เกินไปเนี่ย ไอทางเดินเดินเข้าโต๊ะทำงานมันจะเดินไม่ได้นะครับ แต่ว่าความน่าสนใจของโซฟาตัวเนี้ย texture ของมันนะฮะ ตัวผ้าหลักเนี่ยมันเป็นผ้า นะครับ แต่ว่าตัว arm เนี่ยมันเป็นหนัง นะครับ มันเป็นโซฟาสั่งทำนะดังนั้นผมก็สั่งอะไรได้มากมาย ตัวหมอนเป็นกำมะหยี่นะมันก็จะมี texture ที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ เวลามันนั่งเวลาเดินมาสัมผัสเนี่ยผมว่ามันเออมันดูสนุกดีอะนะครับ mix material นะผมชอบใช้คำนี้เพราะมันทำให้งานมันดูน่าสนใจ นะครับ แล้วก็ เราก็บวกด้วยตัวพรมเนี่ยพรมเราก็ใช้เป็นงานแบบเป็นเป็นป่านเป็นปอสานอะไรเงี้ยมันก็จะเข้ากับ feel ชายทะเล เข้ากับ feel ของ ของโต๊ะของเก้าอี้ที่เราทำนะฮะเก้าอี้ที่เราแบบมีมีงานสานนิดนึงมันก็เป็น texture ที่มันไล่ออกมานะฮะหรือว่ารูปข้างหลังเนี่ยผมก็ใช้รูปทะเลนะเห็นไหมรูปไกลๆตรงนู้นเป็นรูปต้นมะพร้าวนี่เป็นรูปทะเลนะมันก็ดูแบบเออดูท่องเที่ยวเหมือนไม่ได้อยู่บ้านเหมือนแบบ บ้านก็ดูชิลๆเหมือนเป็นโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็นั่นก็คือความคิดของของตอนที่ทำห้องนี้ตอนที่ออกแบบแล้วก็ตกแต่ง นะครับ โอเค ในส่วนของโต๊ะนะฮะโต๊ะนี้ก็จะเขียวๆหน่อยอย่างที่บอกว่าห้องนี้ผนังมันมีทุกสีเลยแต่มันไม่ได้มีสีเขียวนะครับ อย่างโต๊ะกลางเนี่ยผมก็ใช้ Green Emperador มันก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆ ดูเท่ๆนะแล้วก็เข้ากับพวก prop ตกแต่งที่ผมจะวางต้นไม้วางอะไรที่มันมีสีเขียวดึงเข้ามาในห้องนี้นะครับถัดมาอีกส่วนหนึ่งไม่พูดไม่ได้ก็คือตู้ทีวีนะครับตู้ทีวีก็อาจจะดูเรียบๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็แฝงไว้ด้วยอย่างหน้าบานก็เป็นกระจกเงาทองนะครับหน้าบานของตู้ทีวีเนี่ยมันก็ช่วยทำให้แบบดูพื้นที่ตรงนี้เหมือนมันเปิดเปิดเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่ามันสะท้อนแสงลงมานะครับแล้วก็ top เนี่ย top ก็จะเป็น หิน white วอลคัสนะครับแล้วก็ใต้ตู้ทีวีแล้วก็มีซ่อนไฟ นะครับมันก็เป็นฟังก์ชันของตู้ทีวีที่ ที่ทำออกมาแล้วก็ดูดีนะครับดูงานแบบดูงานเนี้ยบแล้วก็เวลาเราทำตู้ทีวีเนี่ยผมจะทำสูงขึ้นมาประมาณสิบห้าเซนนะครับเพราะว่าอยู่คอนโดเนี่ยพื้นที่มันเบียดเนี่ยอย่างเนี้ยผมเดินเข้าไปเห็นไหมขาผมกินเข้าไปในตู้ทีวีแต่ว่ามันยังได้ความรู้สึกโล่งอยู่ นะครับถัดมานะครับก็ด้วยความที่ห้องนี้สามสิบเก้าตารางเมตรแต่พื้นที่เยอะมากนะครับตรงประตูที่ทางเดินเข้าออกห้องเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำตู้เป็นแนวนี้ได้นะครับอย่างตู้แนวเนี้ย มันก็คือเป็นตู้รองเท้านะครับสามารถเก็บของที่เป็นสูงๆได้ นะครับพวกนี้เป็นชั้นปรับได้หมดสมมติเพื่อนๆบอกว่าอยากเก็บไม้กวาดเก็บเครื่องดูดฝุ่นก็ ก็เอาชั้นออกนะครับมันก็เป็นที่เก็บ ชั้นตรงนี้นะฮะมีมุมโค้งให้ <coughs> เพราะว่าเราเข้าเดินเดินเข้าเดินออกตรงนี้ประจำนะครับแล้วก็ตรงนี้เวลาเราเข้าห้องมาเราวางมือถือวางกุญแจวางอะไรเข้าห้องก็ ก็สะดวกดี นะครับก็เป็น detail ที่ ที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ห้องนี้มันใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็พวกสีเนี่ยสีไม้ก็จะเป็นสีไม้จืดๆหน่อยเพราะว่าผนังหรืออะไรมันเด่นละผมอยากให้สีไม้อื่นๆที่ใช้เนี่ยมันมันไม่ต้องเด่นมากนะครับแล้วก็พวกต้นไม้ดอกไม้ที่วางเนี่ยมันก็ทำให้ห้องมันดูสดใสขึ้นนะดูเป็นท่องเที่ยวขึ้นนะครับอ่ะถัดมา ถัดมานะเราเข้ามาที่โซนของ ห้องนอนนะฮะอย่างที่บอกสามสิบเก้าตารางเมตรแต่ห้องนอนนี่ก็เป็นห้องนอนที่สวยนะสวยเพราะอะไร ได้เตียง king size นะนอนได้สบายนะครับ <coughs> ในใน detail เนี่ยอย่างหัวเตียงเนี่ยก็เล่น blocking ของสีนะครับก็ยังดึงสีน้ำเงินสีชมพูมาใช้อยู่ นะครับเตียงเนี่ย ผมเคาะให้ดูจริงๆแล้วเนี่ยผนังหัวเตียงเนี่ยมันสุดแค่นี้ นะครับมันสุดแค่ปูนเนี่ยเห็นไหมเคาะแล้วไม่มีเสียง ตรงนี้ผมต่อขึ้นมานะต่อขึ้นมาทั้งผนังเลยเพื่อที่จะให้หัวเตียงมันดูเต็มเพราะว่าเวลาเรานอนเนี่ยผมว่าฮวงจุ้ยคนนอนเนี่ย นอนแล้วด้านหลังมันต้องแข็งแรงอ่ะไม่ใช่นอนแล้วแบบด้านหลังมันแหว่งแหว่งฉันนอนไปแล้วตื่นขึ้นมาอะไรฉันจะแหว่งไหมมันไม่ได้ เติมขึ้นมาให้มันเต็มนะครับพอมันเต็มเสร็จเนี่ยด้วยความที่มันมีแกประยะเนี่ยเราก็จะใส่พวกชั้นเก็บของไว้ให้นะอย่างเนี้ยเนี่ยผมก็มีชั้นเก็บของเนี่ยเห็นไหมผม เอามือล้วงเข้าไปได้ มีชั้นเก็บของแล้วซ่อนไฟไว้ด้วยนะมันก็จะเป็นการเพิ่มฟังก์ชันหัวเตียงนะครับ ให้สามารถจะเก็บของได้ด้วย นะครับ ก็เล็กๆน้อยๆต้องเอามาให้หมดนะครับพวกพวกในคอนโดเนี่ยพื้นที่ต่างๆ มันเป็นเรื่องสำคัญ นะครับ ในส่วนของหัวเตียงเนี่ยก็มีการซ่อนไฟ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีผ้าบุให้นี่ก็นั่งแบบ นั่งอ่านหนังสือบนเตียงแล้วก็แบบนุ่มๆได้นะครับ ในฝั่งนู้นก็จะมีในส่วนของ โต๊ะข้างเตียงนะครับ โต๊ะข้างเตียงแล้วก็ จะมีโคมไฟให้นะครับ อย่างโต๊ะข้างเตียงนี่ก็ออกแบบให้มันเป็นกระจกนะครับ เวลาเดินมาดูแล้วมันดูโล่งๆอ่ะมันกระจกมันจะเหมือนหินอ่อนมันลอยอยู่อ่ะผมชอบพูดอย่างนี้มันก็ดู ดูสว่างดูสบายตาดี แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in มันก็ mix material นะ มีทั้งกระจกมีทั้งหินมีทั้งไม้มันก็ดูดี นะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็ไฟเปิดปิดได้ ส่วนเตียงก็ king size นะครับ แล้วก็ standard ของเตียงที่ผมให้ลูกค้าเนี่ยก็คือ ก็จะมี ลิ้นชักให้นะครับ ก็สามารถจะเก็บของเก็บอะไรได้สบายๆนะครับ แล้วก็ห้องนี้ในในมุมมองของเรื่องคอนโดเนี่ย มันก็เป็นห้องที่สวยนะ เป็น living ที่สวยเพราะว่าได้กระจกบานใหญ่นะ กระจกนี่สูงเกือบเกือบสองเมตรเลยนะครับ ก็เป็นกระจกที่สูงแล้วก็มองวิว take view ไปเนี่ยวิวค่อนข้างโล่งค่อนข้างสบาย นะครับ ก็ผมว่าเป็น สามสิบเก้า ตารางเมตรที่ ได้หลายอย่างนะ ได้ทั้งห้องนอนที่เป็นแบบ full size นะครับ ได้ที่เก็บของที่หัวนอนนะครับ ในห้องนอนได้กระจกบานใหญ่ นะครับ กระจกบานใหญ่ก็ยิ่งทำให้ห้องมันดูโปร่งนะครับ แล้วก็หรือในส่วนของ living เองเนี่ยผมว่า ก็ก็ได้ฟังก์ชันที่ค่อนข้างครบนะฮะ มีแบบมีมุมทำงาน มีโต๊ะทานข้าวนะ อย่างนี้ก็เป็นมุมถ่ายรูปเก๋ๆได้ สมมุติมี Product หรือว่าจะทำ Present อะไรก็ใช้มุมของของไอ้ blocking สีเนี่ย มาเป็น Presentation ได้นี่คนอยู่คอนโดมันต้องทำธุรกิจไปด้วยนะครับ เราก็แต่งห้องให้มันทำธุรกิจได้ด้วยนะครับ จะไลฟ์สดตรงนี้อะไรมันก็ดูดีดูสวย นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ detail งานออกแบบห้องแบบ สามสิบเก้า ตารางเมตรที่ Ideo mobi สุขุมวิท Eastpoint นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดตามเพจ Why Buy This Condo นะสำหรับคอนเทนต์ต่างๆสำหรับวิดีโอต่างๆ หรือสนใจจะให้การตกจะจ้างผมตกแต่งนะก็ยินดีนะก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือจะดูใน YouTube ก็ได้ใน YouTube ก็ Channel Why Buy This Condo นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้หวังหวังหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ